สอนตีบ้าน 12 ด้วยสูตรแม่มดและแมวสายฟ้า สูตรนี้เล่นง่ายและใช้ทำ3ดาวได้ดีมากๆแต่ที่ใช้ตามนี้เลย เดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จะฐานไว้ในคำอธิบาย สามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้ได้เลย เราจะใช้ฐานแคนเป็นอันนี้เลยนะครับ ก็จะใช้เป็นเยติ2ตัวพ่อมด1ตัว บ้าน1ขวด แล้วก็เครื่องยิงเดือดล็อกครับท่านผู้ชมไม่มีเครื่องยิงเดือดล็อกก็สามารถที่จะใช้เป็นรถเจาะกำแพงก็ได้ แต่แก้วแนะนำเครื่องยิงเดือดล็อกมากกว่านะครับ เจอบ้านนี้นะครับ บ้านที่เราจะทำการโจมตีกันนะครับ โดยท่านผู้ชมถามแก้วนะครับว่าจะเข้ายังไงดี เราจะเข้านะครับก็จะทำการใช้สายฟ้า4ขวด และแผ่นไหว1ขวดครับโจมตีไปที่ป้อม อาราวานะครับเพื่อที่จะพังมันลงไป ซึ่งแก้วคิดว่าแก้วจะเข้าด้านบน ก็ทำการใช้แผ่นไหวลงไปนะครับ ตรงนี้เลย แก้วสามารถที่จะปล่อยไปให้โดนบ้านได้นะ จะได้สร้างความเสียหายนั่นเอง แล้วก็ปล่อยสายฟ้าครับลงไปโดนป้อม เอ็กโบด้วยนะครับ จะได้พังลงไป แล้วก็แก้วใช้สายฟ้าลงไปตรงนี้เลย ก็จะโจมตีตรงนี้ได้นะครับ แล้วเราก็จะเข้ากัน เราจะเข้านะครับ โดยแก้วมองว่าเราควรที่จะเข้าที่ป้อมอินซีนะ เราก็ทำการใช้โกเลมนะครับลงไป3ตัว แล้วก็ปล่อยเครื่องยิงเดือดล็อกไปที่ป้อมอินซีเลยนะครับ แล้วก็ใช้แม่มดลงเป็นหน้ากระดานเลย แล้วปล่อยคิงควีน บัวดินเป็นภาคพื้นดินไปตรงกลาง ใช้ skill คำพิมพ์ตาปูเดนเลยแทงแค่ออกมานะครับ เราจะไม่มียาพิษนะ เราจะใช้ยาแช่เนี่ยแช่ไปที่ฐานแคนเลย แล้วก็แม่มดกับควีนจะจัดการ ถ้าเราจะเข้าไปในกันนะครับ ก็จะเข้าไปที่บ้านครับ บ้านก็จะพังลงไปหรือเปล่า ยังไม่พังลงไปนะครับเหลือนิดเดียว ควีนจะเข้าไปนะครับ เยติเข้าไป ถ้าบ้านหลังไหนนะครับ ไม่มีฐานแคน ก็ให้ใช้ยาบ้านครับไปกับเยตินั่นเอง เยติจะโจมตีได้แรงขึ้น แล้วก็วิ่งไวขึ้นนั่นเอง คิงเข้าไปนะครับ อ้าว อ้อมมาด้านนอกนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะเก็บบ้านได้แล้วนะครับ ควีนไปด้านบน เราสามารถที่จะใช้ skill หายตัวได้นะครับ แต่แก้วจะยังไม่ใช้เนาะ โอเค พอควันระเบิดจะระเบิดนะครับ แล้วควีนจะขึ้นไป คิงอยู่ด้านซ้ายนะครับ แม่มดอยู่ด้านล่าง ควีนขึ้นไปนะครับ แก้วมองว่าจังหวะนี้นะครับ เราควรที่จะใช้ skill หายตัวนะครับลงไป แล้วก็จะโจมตีไปที่ป้อมเชดล่าเลย โอเค เราสามารถที่จะปล่อยทันที่เหลืออยู่นะครับลงไปได้ พอมดลงไปด้านซ้าย เพราะตรงนี้นะครับมีแม่มดและโครงกระดูกมานะครับ เราก็สามารถที่จะปล่อยลงไปเพิ่มได้ ควีนยังไม่ตายนะครับ สามารถที่จะมาต่อได้นะครับ แม่เก่งจริง ก็จะเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะได้3ดาว ง่ายไหมสูตรนี้ ง่ายเนาะ ก็เป็นสูตรที่แก้วนำมาฝากกันครับ เดี๋ยวเราไปชมอีก2ตาเลย มาชมตาที่ 2 กันต่อนะครับ โดยเจอบ้านหลังนี้นะครับจะเข้ายังไงดี คือมันยากตรงที่ด้านบนนะครับมีป้อม อินทรีนะครับอยู่ด้านบน แล้วก็มีป้อม Inferno อยู่ด้านล่างครับ เราจะเข้ายังไงดี แก้วว่า Inferno นะครับเราสามารถที่จะให้ King Queen มาโจมตีได้นะครับ ฉะนั้นเราจะเข้าที่ป้อมอินทรีก็เดี๋ยวแก้วจะเข้าชมกันครับ โดยเราเข้าที่ป้อมลาวาก่อนเลยครับ ปล่อยแผ่นไหวลงไป 1 ขวด ปล่อยสายฟ้าลงไป 1 2 3 4 ลงไปนะครับ ก็จะโจมตีลาวาได้ X-Bow จะต้องใช้น่าจะ 6 ขวดนะครับ ถ้าแก้วจะไม่ผิด โอเค เราปล่อยแผ่นไหวลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยสายฟ้าลงไป 1 2 3 4 ปล่อยให้โดนป้อมมืออื่นด้วยนะครับ จะได้คุ้มค่า แล้วก็มันจะจัดการด้านในได้นะครับ ฉะนั้นเราปล่อยโกเลมไป 3 ส่วนครับ แล้วก็ใช้เครื่องยิงเดอะล็อกไปตรงกลางครับ ปล่อยแม่มดลงไป แล้วก็ใช้ King นะครับลงไปเมื่อกำแพงเปิด ไม่เช่นนั้น King จะออกด้านข้างครับ ก็กำแพงเปิดแล้วนะครับ ปล่อย King Queen ลงไปฟูเดนลงไปนะครับ เราสามารถที่จะใช้ skill คำพิมพ์จากฟูเดนได้นะครับ แต่แก้วมองว่า เราใช้เลยดีไหม ใช้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะยิงมาที่ Queen อินซียิงมาที่ Queen ครับ เราก็ใช้ไป แล้วก็จะลงไปด้านล่างกันนะครับ โดยถ้าเราจะเข้าไปนะครับ X-Bow เนี่ยแสบจริงนะ มันจะพังลงไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถที่จะโจมตีมาได้นะครับ โดยตอนนี้ King เข้าไปนะครับ เราปล่อยยาบ้าลงไปที่ King และเยติเลยนะครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่มีแถวเฝ้าแคนครับ เราแช่ไปที่ป้อมเทล่าแล้วก็ป้อม บ้านเลยนะครับ ก็จะโจมตีเข้าไปบ้านพังลงไปนะครับเหลือ Inferno ที่อยู่ด้านล่างครับ อาจจะเป็นปัญหาของเราได้นะครับมาดูกันว่าแก้วจะรับมือยังไงได้บ้าง Queen จะเข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าไป แล้วก็เยติจะเข้าไปนะครับ สามารถที่จะโจมตีลาวาได้ไหม เยติโดนทอร์นาโดนะครับ ดูดไปด้านบนทำให้ถอยหลังไปนะครับ แล้วก็จะกลับมานะครับที่ป้อม Inferno เลยนะครับ แล้วก็โจมตีเข้าไปได้ และจากนั้นครับดูเหมือนว่าปูเดนจะเข้าไป Queen พยายามที่จะโจมตีกำแพงเข้าไปโจมตีนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับเหลือเป็น ป้อมหอคอยระเบิดครับเราปล่อยธนูลงไป ก็จะได้3ดาวนั่นเองง่ายไหมง่ายเนาะ มาชมตาสุดท้ายกันต่อนะครับแก้วเจอบ้านหลังนี้เดี๋ยวแก้วจะทำอะไรให้ชมกันครับโดยเราสามารถที่จะเข้าได้นะครับโดยเราจะทำการใช้ ทางฝั่งของ เดี๋ยวแก้วดูก่อนครับโดยเราสามารถที่จะโจมตีป้อมอินทรีได้ด้วยนะครับแล้วก็ได้เสาลาวานะครับฉะนั้นเราปล่อยแผ่นไหวนะครับลงไปที่ป้อมอินทรีเลยให้โดนป้อมลาวาทั้ง3ป้อมเลยครับแล้วก็ใช้สายฟ้าลงไปนะครับตรงนี้1 2 3 4โอเคแล้วก็ด้านบนครับ1 2 3 4ก็จะพังลาวาได้2ป้อมแล้วก็พังป้อมอินทรีได้1ป้อมนะครับฉะนั้นครับเราจะเข้าผู้ชมอาจจะเข้าด้านซ้ายนะครับเพื่อที่จะเช็คฐานแคนก่อนครับก็ได้เลยแต่แก้วจะเข้าที่ป้อมลาวานะครับอาจจะต้องไปด้านซ้ายบนนิดนึง โอเคแล้วปล่อยเครื่องยิง The Rock ลงไปตรงนี้เลยแล้วก็ใช้แม่มดเป็นหน้ากระดานเลยนะครับปล่อย King Queen Warden ลงไปนะครับถ้าว่าเครื่องยิง The Rock ถูกป้อมต่างๆยิงมานะครับสามารถที่จะใช้ skill คำพิมพ์ตะได้เลยนะครับก็จะเข้าไปโอเคไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่เนาะแก้วใช้ skill คำพิมพ์ตะฟูเดนเลยนะครับเพื่อที่จะ ได้คุ้มค่านะครับแล้วก็เข้าไปแล้วเดี๋ยวพอป้อมตรงนี้พังลงไปนะครับเยติที่ออกมาจากเครื่องยิง The Rock นะครับจะเข้าไปเราก็สามารถที่จะปล่อยยาบ้าลงไปได้นะครับถ้าบ้านยังไม่พังลงไป ดูเหมือนว่าฐานแคนครับจะเป็นบอลลูนครับโจมตี King ได้ดีเลยแก้วปล่อยให้ King ตายลงไปเลยนะครับไม่มีปัญหาเยติของแก้วนะครับจะไปด้านล่างแก้วใช้ยาบ้าลงไปนะครับ1ขวดเลยโกเลมจะเป็นตัวแทงครับแต่ว่ามีป้อมหอคอยระเบิดก็จะเจ็บกันทั้งหมดเลยแก้วแช่ไปที่ป้อมปืนใหญ่เลยนะครับแต่คิงก็ไม่ไหวนะครับจากเราไปแล้วเราสามารถที่จะใช้พ่อมดลงไปด้านขวาได้ครับแล้วก็ใช้ธนูลงไปด้านขวาครับเพื่อที่จะขึ้นไปด้านบน ดูเหมือนว่าด้านบนจะมีเป็นควีนและแม่มดนะครับที่โจมตีเข้าไป เยติโจมตีไปที่ป้อมหอคอยระเบิดที่อัปเกรดอยู่ก็สามารถที่จะจัดการได้และดูเหมือนว่าเราจะได้3ดาวนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายนะครับก็ให้วางแผนครับว่าเราจะใช้สายฟ้าครับลงไปที่ป้อมอะไรนะครับ Inferno นะครับ2ป้อมแล้วถ้าได้ป้อมอินซีก็จัดไปเลยนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมเลยแล้วก็ใช้เครื่องยิง The Rock เข้าไปที่ลาวาป้อมสุดท้ายครับหรือป้อมอินซีเข้าไปก็จะได้3ดาวง่ายๆแบบแก้วเลยสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม
All the best of the best. We will not back down our rest. Till we drink from the cup of the winner. Hey, clash tonight. Clash tonight.